อันแรกครับกินเที่ยวนอนออนไลน์ครับ ผมอยู่ที่บ้านนะ วันนี้เป็นวันทำบุญให้พ่อครับ ผมเลยมาถ่ายคลิปวิดีโอระหว่างการทำบุญ แล้วก็งานบุญที่ชาวบ้านญาติครอบครัวบริเวณนี้มาช่วยงานบุญกันครับ แต่ว่าก่อนที่จะถ่ายคลิปวิดีโอการแจ้งงานบุญครับดูความวุ่นวายก่อน อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านนอกจริงๆครับ ก็ เป็นวิถีชีวิตของคนแถวนี้ครับ ก็มาช่วยงานบุญแล้วก็จะมีลูกเด็กเล็กแดงหรือว่าเสียงดังๆเนี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมจะขออนุญาตขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่มาให้อะไรกำลังใจผม เสียงหลานดังมากครับเลยพูดไม่ถูกเลย ให้กำลังใจผมคลิปที่ผมออกมาบอกความในใจเมื่อวานซืนนี้ เป็นคลิปที่ผมอัดได้คลิปแรกหลังจากที่ผมไม่สามารถอัพคลิปได้เลยนะครับ เป็นเวลา2สัปดาห์กว่าๆว่าหนึ่งก็คือผมโดนแจ้งคลิปว่าเป็นคลิปที่รุนแรงนะผมก็บอกเลยว่าผมเป็น channel ท่องเที่ยวไม่มีวัตถุประสงค์ในการแจ้งคลิปที่เป็นคลิปที่รุนแรง ก็เลยทำให้ผมทำอะไรไม่ได้เลยได้แต่ดูเพื่อนๆคอมเมนต์มา ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าบางคนอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าหรือว่าด้วยเจตนาอะไรผมไม่รู้นะแต่ว่าหลังจากที่ผมอัพคลิปไปแล้วเพื่อนๆก็ให้กำลังใจมา ผมขอบคุณมากเลยครับหลายคอมเมนต์ที่พูดถึงครับ ผมรู้สึกผมมีกำลังใจขึ้นเยอะผมเลย ทำเรื่องอุทธรณ์คลิปนั้นไปที่ YouTube แล้วก็ YouTube ก็อนุมัติคลิปที่ผ่านแล้วครับผมก็สามารถกลับมาอัพคลิปเหมือนเดิมได้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ระหว่างช่วงที่ผมอัพคลิปไม่ได้ ก็มีหลายคนโทรมาหาอยากให้ไปดำน้ำยิงปลาหรือเข้าไปดูการหาปลาแต่ละพื้นที่แต่ละในท้องถิ่นครับ แต่ว่าผมไม่ได้ตอบรับเลยเพราะว่าผมไม่มีกำลังใจในการทำงานอะไม่มีกำลังใจที่จะเดินทางไปไหนแต่พออัพคลิปได้ปั๊บ เมื่อวานผมตอบรับไป2คนนะครับคนแรกก็คือพี่จเลเขาศก เขาชวนผมไปดำน้ำยิงปลา3วัน2คืนครับก็จะไปนอนบนแพแล้วก็ดูปลาตัวใหญ่ๆแล้วก็ไปเดินดูธรรมชาติแถวบ้านเขาที่เขาอยู่มาตั้งแต่เล็กดำน้ำตั้งแต่เล็กว่าที่นั่นยังอุดมสมบูรณ์น้ำใสขนาดไหนก็จะเป็นคลิปที่ เข้าไปยิงปลาแบบ nature ครับอีกคลิปหนึ่งแล้วก็อาจจะเป็นการดำน้ำลึกน้ำตื้นอันนี้ผมไม่รู้นะก็ไม่เคยเจอกันแต่เขาโทรมาชวนปั๊บผมไม่ตอบรับจนวันเนี้ย ผมอัพคลิปได้ผมจะตอบรับแล้วก็จะอัพคลิปลง YouTube ช่องอันแน่ทัวร์ แล้วก็ช่องอันแน่หาปลา เสียงดังมากเลยนะแล้วก็ อีกคลิปหนึ่งคือหลังจากเขาศก เสร็จแล้วผมจะเดินทางเข้าไปลาวบ้านเล็งซัน พี่ตุ้ยมาหา พอพี่ตุ้ยมาหาปั๊บก็คุยกันเรื่องนี้แหละผมบอกว่าถ้าอัพคลิปได้ผมจะไปหาพี่ตุ้ยแล้วก็อัพคลิปได้ผมก็คิดว่าเสร็จจากเขาศก ผมก็จะเดินทาง ไปบ้านเล็งซันทันทีต่อเลยก็จะไปหาปลากับพี่ตุ้ยแล้วก็กินอยู่แบบ ทุนน้อยๆผมไม่ได้ว่าจะมีเงินอะไรนะก็คือผมบอกพี่ตุ้ยขอกินผักกินปลาที่หาได้ก็แล้วกันจะได้เห็นวิถีชีวิตและ การใช้ชีวิตโดยปกติแล้วก็ไม่ได้กินฟุ่มเฟือยอะไรตรงนั้นก็คิดว่าเป็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจ ห้ามร้องห้ามร้องพูดอยู่หลานร้อง แล้วก็หลังจากนั้น ผมจะเอาคลิปมาลงในช่องอันแน่ทัวร์เป็นคลิปที่ผมคิดว่าผมจะตัดต่อให้ดีที่สุดเพื่อไม่ให้มีข้อครหานะครับแล้วก็ส่วนคลิปเต็มๆก็ไปอัพในคลิปช่องอันแน่หาปลาครับจะเป็นช่องที่ผมหาปลาล้วนๆเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการยิงปลาการใช้เครื่องมือดักปลาอย่างที่บ้านอิงซันก็จะใช้โต่งดักปลาซึ่งในประเทศไทยนี้ไม่มีแน่นอนตอนนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นการดักปลาแบบคนลาวที่ ปิดแม่น้ำแต่นั้นในพื้นที่ของประเทศลาวเขาดักเป็นแบบไม่ได้เป็นอาชีพคือดักกินเป็นช่วงฤดูกาลผมก็อยากไปเห็นแค่นั้นเองได้ไม่ได้ว่ากันแต่พี่ตุ้ย ส่งรูปมาให้ดูแล้วหลังจากที่ผม คุยกับพี่ตุ้ยพี่ตุ้ยกลับไปก็ส่งรูปมาให้ดูเขาก็ได้ปลาเยอะอยู่นะครับส่วนพี่เจเลก็ส่งรูปมาให้ผมดูก็ได้ปลาอยู่ผมคิดว่าช่องอันแน่ทัวร์กับช่องอันแน่หาปลาจะควบคู่กันไปในการ ลงคลิปนะแต่ว่าช่องแน่ทัวร์เนี่ยจะเป็นการกินเที่ยวนอนออนไลน์หาปลาจะเป็นคลิปตัดต่อที่ ดูแล้วแบบ เป็นการท่องเที่ยวมากกว่าครับไม่ใช่ เชิง ที่ทำให้เกิดคลิปที่สูญเสียหรือรุนแรงอะไรแหละคือเป็นการท่องเที่ยวมากกว่าครับแต่ส่วนอันแน่หาปลาก็มีคลิปท่องเที่ยวเหมือนกันแต่ก็คือเป็น ในเชิงกับธรรมชาติ nature อย่างนี้มากกว่านะครับก็ลองติดตามได้สองช่องครับก็ช่องแน่ทัวร์ครับ search ใน YouTube เจอแน่นอนไปพิมพ์ www.youtube.com/anaontours นี่คือช่องอันแน่ทัวร์ แล้วก็ช่องอันแน่หาปลาพิมพ์ youtube.com/annopnanya ครับก็ผมกลับมาแล้วครับก็จะกลับอัพคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ